แต่ความคุ้มมันจะต่างกัน ทุกเวลาทุกนาทีของคุณมันมีค่า
อืม
เราจะทำให้คุณทุกระเบียดนิ้ว
อืม
เพราะว่าการนวดบางคนมันขาดการละเอียดอ่อน
อ่า
ขาด ความเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นคนที่เป็นอาจารย์เราก็คือลูกค้า
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบในช่อง BoSabye นะคะ ในวันนี้โบก็จะขอออกนอกสถานที่นะคะ ไปนวดที่ร้านอื่นบ้างนะคะ ซึ่ง ที่ที่โบมานวดวันนี้นะคะ ก็เป็นร้านของน้องสาวคนสนิทของโบเองนะคะ ชื่อว่าน้องทีเนาะเดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าน้องทีเนี่ยจะมีเทคนิควิธีการนวดยังไงบ้างนะคะ
อันที่จริงเวลาเรานวดเนี่ยมันเราไม่ต้องลงแรงอะไรมาก
อืม
หลายคนเข้าใจผิดอ่ะ
อืม
เข้าใจผิดว่า
จะต้องใช้แรงเยอะ
ใช้แรงเยอะ แต่ที่จริงอ่ะมันไม่ใช่ เพราะว่ามันใช้เทคนิคนิดๆหน่อยๆมันอาศัยแค่ ตามแนวของมันมากกว่า คือแนวเส้นตามแนวกระดูก เรารู้อยู่แล้วว่ากระดูกนวดไม่ได้ก็คือห้ามนวดก็แค่นั้นเองถูกไหม
อืม
รู้ที่โบจะให้เน้นตรงไหน อือฮึ
ถ้าสมมุติว่าชอบปวดแบบสะโพก
อือฮึ
อ่า
ก็เนี่ยเข้าข้างมันก็จะได้บริเวณ
สลักเพชร อืมบางคนก็จะแบบปวดหัวเข่าอะไรเงี้ย ชอบปวดหัวเข่าเราจะควรจะเน้นตรงไหนดีอะไรอย่างนี้
อืม
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาทีลงก็คือทีจะลงผสม
อืม
ก็คือ Thai oil อ่ะ
อ่า
บางทีก็ ลง
เอาตามที่ถนัดได้เลย
อืม คือข้อเสียของทีคือเป็นคนนวดไว
อ่า
ที่จริงอ่ะคือการนวดถ้าเรานวดช้าได้อ่ะมันจะเป็นผลดีไง
อืม
มันเป็นผลดีสำหรับลูกค้าแล้วก็สำหรับ ตัวหมอเอง
อ่า
แต่ถึงแม้ว่าเราจะนวดไวแต่เรานวดให้มันถึงอ่ะ
อ่า
มันก็คือประโยชน์
แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนด้วย
มันไม่เหมือนกัน มันแล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะนวดแนวไหน
บางคนนวดช้าแต่มันไม่ได้เส้นมันก็ไม่มีประโยชน์
มันไม่ประโยชน์อะไร
อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะโบก็ทำขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ได้เรียนรู้กันในหลายๆรูปแบบนะคะของการนวดเนาะซึ่งวันนี้น้องทีเนี่ยก็จะเป็นการนวดออยผสมกับนวดไทยนะคะ หรือที่เรียกว่านวดไทยรีดเส้นนะคะ หรือว่านวดออยผสมบาล์มอะไรประมาณนี้นะคะ ก็นำเทคนิคหลายๆแบบนะคะ มาผสมผสานกันเพื่อให้เกิดความสบายแล้วก็ความประทับใจนะคะ แก่ลูกค้ามากที่สุดนะคะ ซึ่งเทคนิคการนวดนะคะ ในแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วเนาะในการนวดนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเรียนมาที่เดียวกันนะคะ แต่เวลามาใช้งานจริงเนี่ยแต่ละคนนะคะก็ต้องมาปรับเปลี่ยนรูปแบบการนวดนะคะ ให้เข้ากับตัวเอง แล้วก็ให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านหรือว่าลูกค้านะคะ ที่กล้ามเนื้อโครงสร้างของร่างกายที่ไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องมาปรับรูปแบบให้เหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องศึกษาวิธีการนวดนะคะ จากหลายๆที่เนาะ อย่างเช่นเพื่อนๆศึกษาการนวดจากใน YouTube นี่นะคะ จากช่องทางของโบนะคะ แล้วโบก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยศึกษารูปแบบการนวดนะคะ ของคนอื่นด้วยเนาะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีเทคนิคดีๆแตกต่างกันไปนะคะ อยากให้ศึกษาในหลายๆรูปแบบ แล้วก็นำเทคนิคที่เข้ากับตัวเองนะคะ ที่สามารถนำมาปรับใช้ให้เกิดความเหมาะสมที่สุดนะคะ
ที่จริงเส้นนี้มันเป็นไอ้นี่มันบางๆนะพี่บุ๋มคือแบบว่าเหมือนแบบว่าถ้าเราลงแรงไปลูกค้าก็จะเจ็บไป
ใช่
แต่ถ้าลงเบาไปมันก็จะไม่ถึง ที่จริงอะถ้าราชสำนักมันเยอะมากเลยนะแต่ว่าที จะใส่แค่นิดนึง เพราะจริงๆอะพอเราทำงานจริงๆรายละเอียดมันเยอะ
อืม
มันไม่ใช่แบบว่าจะนวดแค่สองสามท่าแล้วก็หายอะไรเงี้ย อันนี้มันก็จะได้สะโพกด้วย
สำหรับคลิปนี้นะโบก็จะไม่ค่อยได้พูดอธิบายท่าทางนะคะ ละเอียดอะไรมากเนาะก็ให้ดูเป็นแบบรูปแบบวิธีการนวดไปเฉยๆเนาะแล้วก็ ถ้าอยากได้ วิธีการกดต่างๆแบบละเอียดที่โบได้อธิบายไว้นะ โบก็ได้ทำเป็น playlist สำหรับการสอนนวดไทยไว้แล้วนะคะ ในรูปแบบของโบเนาะซึ่งอันนั้นโบจะอธิบายได้ ละเอียดกว่านี้นะคะ แต่อันนี้นี่ก็จะพามา รับชมเทคนิคของน้องทีนะคะ ซึ่งน้องทีเนี่ยถามว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ ก็คือเป็น รุ่นน้องนะคะที่เคยได้ทำงานร่วมกับโบมานะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย โบกับแม่นะคะ ก็เคยเปิดร้านนวดนะคะ อยู่แถวแถวสะพานใหม่เนาะแล้วก็ มีน้องทีนะคะ เข้ามาช่วยทำงานนะคะ ช่วยให้บริการลูกค้านะคะ ซึ่งฝีมือของน้องทีเนี่ย เด็ดมากๆนะคะ ลูกค้าที่ เข้ามานวดกับน้องทีเนี่ย ทุกคนเนี่ยประทับใจในฝีมือการนวดของน้องทีมากๆนะคะ วันนี้นะคะพอมีโอกาสโบก็เลยอยากจะ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้ามารับชมนะคะ เทคนิควิธีการนวดของน้องทีนะคะ ซึ่งวิชาของน้องทีเนี่ยก็ถือได้ว่า เยอะมากๆนะคะ มีเทคนิคด้านนู้นด้านนี้นะคะ อยากให้น้องทีเนี่ยมาสอนหรือว่าแนะนำเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ จากที่เพื่อนๆได้เคยเรียนของโบไปนะคะ
ทีว่าท่านี้หมอนวดหลายคนเข้าใจผิดนะ
ท่าไหน
ท่านี้นะ
ทำไม
ก็บางคนนวดไม่ลง
อ๋อ
เข้าใจใช่ไหม
เออ
มันเป็นเส้นเอ็นร้อยหวายมันเหมือนจะโดนแหละไม่โดนแหละ
เออ
เวลาไปนวดกลับมา
นี่คือโดนทุกเส้นเลยนะคะเนี่ย <laughs> ตั้งแต่นวดมาเนี่ย เน้นเน้น
อันเน้นๆ ถ้ายิ่งลงออยพี่โบจะยิ่ง มันรู้สึกถึงความละเอียดมากกว่านี้
อืม
มันถามทีนะถ้านวดไทยกับนวดออยอะ
อืม
ที่ว่านวดออยมันน่าจะคุ้มกว่านะ
อืม
เพราะว่านวดออยอะมันรีด ถึงด้านในของเส้นแล้วไม่ทำให้ระบม
อืม อืม
มันระบมน้อย
อืม
แต่นวดไทยอะมันเป็นการกด
อืม
กดแล้วมันเป็นระยะห่างอะ กล้ามเนื้อมันก็ไม่เสมอกัน
อ่า
การกระตุ้นกล้ามเนื้อมันก็ไม่เสมอกัน
สบายยิ่งไม่ได้นวดนาน โดนทุกเส้น
ลืมแนะนำไปนะคะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะมาลองนวดกับน้องทีนะคะ อยากจะรู้ว่าน้องทีเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ ก็คือตอนนี้พิกัดร้านของน้องทีเนาะอยู่แถวสะพานใหม่นะคะ เพื่อนๆจะพอจะรู้จักกันไหมคะ แถวสะพานใหม่หรือว่าซอยพหลโยธิน 52 นะคะ ก็ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนะคะ หรือว่าอยากมาลองใช้บริการนะคะ นวดกับน้องทีก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ผ่านทาง เบอร์โทรหรือว่า Facebook นะคะ ซึ่งเดี๋ยวโบจะ ใส่ข้อมูลไว้นะคะ ใต้คลิปนี้นะ หรือว่า เดี๋ยวจะให้น้องทีเนี่ยลองมาแนะนำตัวนะคะ ใน อีก EP นึงเนาะ
ตอนสมัยเรียนแรกๆนะพี่โบนะ
อืม
ท่านี้ทำไมมันยากจังเลยวะ งงไหม
เออ
เออโอ้ทำไมมันยากจังเลยวะทำไมมันไม่ได้สักทีหนึ่งอะทำไมมันไม่ลงอะ เออ ตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กอะความเข้าใจมันยังไม่มีไง
อืม
เด็กหน่อยชิบหาเนาะ
ฝึกตั้งแต่เด็กกันแล้ว
อืม
อันนี้ต้องมีเกี่ยวขาด้วยนะ
มันเป็นการล็อกเพื่อที่จะไม่ให้ลูกค้า ใต้อ่างเรา
อืม
แล้วก็ล็อกไม่ให้ขาลูกค้า พลิก
มันมีการเอาแบบขาแหย่ด้วย
ต้องแย่
แหย่จริง
นี่ลูกค้าบางคนอ่ะใช่ แต่เราก็ต้องฉลาดกว่าเขาไง
ๆอืม
เพราะการเรียนนวดมันเนี่ยแต่ละโรงเรียนมันก็จะสอนเลยเทคนิคการป้องกันตัว แต่ว่าอยู่ที่บางคนเนี่ย บางคนก็จะแบบมีเทคนิคส่วนตัว
ไอคนที่มานวดมันก็ไปเรียนมา อีกทีนึง
ใช่
แก้ทางหมอ
เจ็บบอก ตึงเลย เนี่ยถ้าเราลงน้ำมันนะเส้นนี้นะ มันรู้สึกแบบปวดขึ้นอ่ะ ตึง นี่เดี๋ยวขอเปิดขาหน่อยนะคะ
อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าเทคนิควันนี้เนาะก็น้องทีที่นำมานวดโบก็จะเป็นเทคนิคการนวดไทยผสมออยนะคะแล้วก็จะมียาหม่องมาใช้ร่วมด้วยนะคะก็จะเป็นเหมือนการนวดไทยรีดเส้นนะคะหรือว่าตามร้านต่างๆเนี่ยก็จะมักเรียกว่า นวดไทยออยนะคะหรือว่าไทยบาล์มหรือว่านวดไทยรีดเส้นนะคะก็จะมีคำพูดที่แตกต่างกันไปเนาะแล้วแต่คนเรียกนะคะ
พอเวลาเราลงน้ำมัน
อืม
ทีไม่ต้องลงแรงอะไรเลย ไทยก็ไม่ต้องลงแรง
อืม อืม
คือลูกค้าจะนวดหนักมาแค่ไหน
อืม
ยกเว้นลูกค้าที่ป่วยเป็นโรคเส้นประสาทอักเสบ
อ่า
คือเส้นประสาทขาดการรับรู้แล้วอะ
อืม
ไม่มีการรับรู้ต่อให้มันกดให้ตายก็ไม่ถึง
อืม
ลูกค้าประเภทนั้นก็มีนะ แล้วก็ป่วยกันเยอะด้วย แต่เขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองป่วยนะ
อ่า
งงไหม
อ่ะแล้วเขาเป็นโรคอย่างอื่นด้วยไหม เบาหวาน
มันเขาจะไม่มีโรคแทรกซ้อนไม่มีส่วนใหญ่อะ
อ่า
ส่วนใหญ่จะไม่มีโรคแทรกซ้อนพวกนี้คือเส้นประสาทที่เสียเพราะว่า เขาเคยชินกับการแบบโดนทำแรงๆมาไง
อ่า
อืม
หนักเหมือนเดิม
เดี๋ยวเบาๆว่ะ
ก็เห็นมือของน้องทีนะคะพลิ้วๆอย่างนี้นะคะ น้ำหนักไม่ได้เบาเลยนะคะ ก็มีความหนักหน่วงนะคะ แต่ว่า เป็นความหนักที่ไม่เจ็บนะคะ เป็นความหนักที่รู้สึกว่าสบายนะคะ ก็เป็นเทคนิคนะคะในการเวลาแบบรีดน้ำมันนะ เวลานวด ซึ่งถ้าแบบนี้นะคะ เวลานวดถ้าเราไม่มียาหม่องหรือไม่มีน้ำมันนะคะ ไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะว่ามันจะฝืดเนาะ เราต้องมีตัวช่วยนะคะ เป็นน้ำมันออยหรือว่ายาหม่องก็ได้ให้มันลื่นนะคะ ให้เราสามารถแบบนวดได้โดยที่ไม่บิดเนื้อลูกค้านะคะ
คือถ้าลูกค้าแก้อาการมาส่วนใหญ่แล้วคือตอนเนี้ย ชั่วโมงละ500ทุกรายการน่ะคือทีรวมแก้อาการไปแล้ว
เออเออ
ไม่ต้องแยกอะไรแล้ว
เออ
อืม
ก็คือแก้อาการมาเราจะทำแบบไหนก็เรื่องของเราจะใส่เอาน้ำมันมาใส่จะนวดไทยท่าไหน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ คือพอเรานวดลูกค้าเราไม่เคยที่จะแบบว่า สมมติถ้าเราเจอไปใช่ไหมเราไม่เคยที่จะแบบว่า นวดผ่านๆเบลเข้าใจใช่ไหม
อืม อืม
เราก็จะนวดเน้นบริเวณตรงนั้นที่มันเป็นจนกว่ามันจะดีขึ้น
อืม
อะ เนี่ยคือการนวดของทีก็จะเป็นแบบนี้
อืม
จะไม่แบบว่า ก็แล้วแต่มึง นวดผ่านๆก็คือจบ
อืม
มันไม่เกี่ยวอะไรกับเรา
อืม
อะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่ใช่หลายๆที่แบบนวดๆแล้วก็ผ่านๆไปเลย
อืม
คือเรารู้ว่าราคาที่เขาจ่ายเนี่ย มันคุ้มกับเงินของเขา
อืม
เราไม่ใช่แบบว่าจะไปเอาเปรียบเขา
อืม
แล้วคุณต่อให้คุณจะไปนวดที่อื่นมาแบบ2 ชั่วโมง300 500
อืม
ใช่ไหม
อืม
หรือ350 400แต่ของเรา1 ชั่วโมง500แต่ความคุ้มมันจะต่างกันทุกเวลาทุกนาทีของคุณมันมีค่า
อืม
เราจะทำให้คุณทุกระเบียดนิ้ว
อืม
เพราะว่าการนวดบางคนมันขาดการละเอียดอ่อน
เออ
ขาด ความเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นคนที่เป็นอาจารย์เราก็คือลูกค้า
อืม
ประมาณนี้
เราก็ได้เรียนรู้กับเส้นลูกค้านี่แหละ
ใช่ก็ลูกค้าจะเป็นอาจารย์แต่เราจะรู้ว่าถ้าลูกค้าเป็นตรงนี้มาเราจะรู้ว่าต้องกดตรงไหน
อืม
อย่างนั้นมากกว่าแต่ถ้าแบบว่า กดจุดลมปราณ กดแล้วหาย บ่มีดอก จริงๆในตำรามันใช้ไม่ได้นะพี่โบที่เคยเอามาใช้แบบ
เออ
กดหัวเข่ากดจุดตรงนี้
เออ
แล้วลมมันจะวิ่งนี่กูเคยลองแล้ว ได้แค่ไม่กี่อันก็คือเปิดประตูลม
เออ
แขนขามือข้อเท้า
อืม
มันได้แค่นั้นจริงๆ
อืม
มันไม่ได้แบบมากมายแล้วก็ บริเวณช่องท้องอันนี้คือเรื่องจริง
อืม
ก็คือแบบเส้นประสาทจริงๆอันนี้กดแล้วมันถึงจริงๆเพราะว่าที่เคยลองด้วยตัวเอง
เออ
อันนี้มันคือจริง
ท้องนี่แม่งวิ่งไปหืม
สุดยอดมากจริงลมปราณทั้งหมดเลยนะ
อืม
ถ้าใครกดเป็นนะ ถ้ากดไม่เป็นนี่ก็เจ็บอ่ะ
เจ็บกำเนิด
ไม่รู้เลย กดแล้วมันถึงอวัยวะทั้งหมดเลย
อืม
ทั้งก้นทั้ง
เออ
ที่เคยถามลูกค้านะพอลองกดลูกค้าผู้หญิงก็เหมือนกัน
อืม
บางคนท้องหนามันก็กดไม่ถึง
อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะ ในตอนต้นคลิปนะคะ น้องทีก็ได้ถามโบว่าอยากจะให้ น้องทีเนี่ยนวดเน้นตรงช่วงไหนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วโบก็ไม่ได้มีอาการอะไรตรงไหนเป็นพิเศษนะคะ โบก็เลยเอา คำถามหรือว่า เรื่องที่เพื่อนๆอยากจะทราบอยากจะรู้หรือว่ามีคำถามกันเข้ามาบ่อยๆนะคะ ว่าเวลา ปวดสะโพกหรือเส้นสลักเพชรนะคะ จะนวดแบบไหนทำยังไงได้บ้าง หรือว่าปวดหัวเข่านะคะ เวลานั่งขัดสมาธินานๆก็จะแบบงอขายืดขาไม่ค่อยได้นะคะ โบก็เลยนำมา เป็นเคสตัวอย่างนะคะ ว่าถ้ามีอาการประมาณนี้จะต้องนวดประมาณไหนนะคะ ซึ่งน้องทีก็ได้ทำให้ดูแล้วนะคะ ก็น้องทีเนี่ยจะมีเทคนิคโดยการนำยาหม่องกับน้ำมันออยนะคะ มานวดผสมผสานกับการนวดไทยนะคะ
หลักการนวดมันก็มีไม่ยากหรอกถ้าเราทำความเข้าใจกับมันนะ ไม่ต้องนวดกระดูก
อืม
เราก็อย่านวดบริเวณที่ไม่ควรนวดอย่างเช่นข้อพับ
อืม
คือนวดไม่ให้โดนกระดูกอะ
ที่นี่มีนวดอะไรมั่งคอร์สบอกไปเลยได้ไหม แบบมีคอร์สนวดอะไรบ้าง
ก็ มีขัดผิวนวดตัวสปาตัวทั้งหมดเลย
ราคาอะไรยังไง อืม
อืม
มีขัดผิว
พอกผิว
ขัดผิวพอกผิวอบสมุนไพร
อบสมุนไพร อือฮึแล้วก็นวดตัวนวดไทยนวดเท้านวดออยอือฮึ
อืม
ประมาณนั้นแหละ ก็ทั่วไปเลย
อืม
แต่พอกผิวนี่ต้องลูกค้าต้องบอกก่อนนะว่า ถ้าจะมาสปาตัวครบคอนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวเองแพ้อะไรมาหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะไอ้ตัวพอกอ่ะ มันแรง
อืม อืม เป็นมันเป็นสมุนไพรหรือเป็นอะไร
ถ้าตัวพอกเป็นสารเคมี
อ่า
แต่ตัวอบอ่ะมันเป็นสมุนไพร ตัวขัดก็เป็นสมุนไพร
อ่า
เพราะตัวพอกน้อยมากที่จะทำเป็นแบบสมุนไพรแล้วออกมามันได้ผลดีอ่ะ
อ่า
อืม
ก็คือถ้าคนที่แบบผิวแพ้ง่ายก็ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ
อืม แม่ง นิ้วอย่างกับไม้ นึกว่าเอาไม้ขูดมาขูด
รู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม
ตอนที่ขูดไอ้ ฝ่าเท้าเมื่อกี้ อย่างกับเอาไม้มาจิ้ม
ตอนแรกคิดว่าไม้
เออ นิ้วแข็งมาก แต่แบบถ้ายิ่งได้นวดเยอะๆนะนิ้วยิ่งแบบโอ้โห โคตรแข็งแรง
ไอ้ที่ในคลิปที่เขาให้เด็กเอานิ้วแบบชี้นิ้วแบบยกตัวเองอะ
ฝึกฝึก
อ๋อในพลังวิชายุทธใช่ไหม
ไม่ไอ้ที่แบบเวลาจะฝึกเรียนนวดอะไรอะ
อ๋อ
ยกกระดานอะไรอะ <laughs> ไม่ไหว
จำจนวันตาย <laughs> พื้นปูนอ่ะ กดอยู่อย่างเงี้ย
เออ
วันละ100 รอบ
เออ
บางทีก็15 นาที20 นาที
อืม
กดอยู่อย่างนั้นอ่ะ แล้วโดนอาจารย์เอาอะไรไม้บรรทัดเหล็กอะตีตีนิ้วอะ
เออ
พอเราจำไม่ได้อะ คือการนวดเนี่ยถ้าเราลงถูกจังหวะใช่ไหม มันก็ไม่หนัก
อืม
สรีระไม่เสีย
อืม
หมายถึงสรีระหมอนวดนะเคยเห็นใช่ไหมหมอนวดบางคน
อืม
อย่างเงี้ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาลงไม่ถูกใช่ไหม
อืม
ลมมันก็เลยอั้นบริเวณข้อ
อืม
มันทำให้เป็นกล้ามเนื้อขึ้นมา
อืม
หลายคนเข้าใจผิดนะที่อาจารย์สอนมามันคือถูกต้องแล้วเขาให้แอ่นตัว
อืม
ให้ลงให้ถูกจังหวะ
อืม
ถ้าเราลงไม่ถูกแขนเขอแขนขาหลังเหลืองไปหมด
เออ
ถ้าอยากได้เอวตัวเอสก็ต้องทำตามที่อาจารย์บอก
ก็อย่างที่น้องทีได้บอกไปนะคะว่าที่ร้านน้องทีนะคะมีการให้บริการอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตั้งแต่
ศีรษะจรดปลายเท้า
ได้ครบเลย ใครที่ต้องการแบบว่าใช้บริการนวดฝ่าเท้า นวดไทย นวดออยนะคะ หรือแม้กระทั่งการอบสมุนไพรนะคะ ไปจนถึงการขัดผิว พอกผิวนะคะ เป็นการทำสปาตัวทั้งหมดนะคะ ยกเว้นเกี่ยวกับการทำหน้านะคะ น้องทีจะไม่ได้รับทำหน้านะคะ นอกนั้นนี่เชิญใช้บริการได้ที่ร้านน้องทีได้หมดนะคะ อยากทำอะไรแบบไหนนะคะ เดี๋ยวโบทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะคะ
ประตูลม
ใช่ค่ะ ถ้าเข้าข้างมันจะเปิดปิดทีละข้าง แต่เข้ากลางมันจะขึ้นคู่
อืม
แต่เข้ากลางมันจะ เอาไว้ใช้ตอนที่แบบว่า ลูกค้าคนนั้นที่เราสนิทกันอะ เผื่อถ่ายไม่ทันแต่ทีขอใส่ยาหมองเท้านิดนึง จริงบริเวณเท้ามันก็นวดแค่3อันอะ แบบตรงบริเวณนิ้วโป้ง
อย่าให้เอาจริงอย่าให้เอาจริง
แล้วก็ นี่
เนี่ยถ้าแบบสมมติคนเป็นไอ้นี่มา
รองช้ำเหรอ
เออลองช้ำ
ก็คือ มันต้องนวดเอ็นร้อยหวายอ่ะพี่โบแล้ว
อ่า ก็คือจุด
ที่สำคัญเลย
ที่จะต้องเน้นก็คือเอ็นร้อยหวายเออแบบอ่ะบอกคร่าวๆไปได้เลยนะ
ใช่ เอ็นร้อยหวาย อือฮึแต่คือรองช้ำเนี่ย ถ้าให้พูดจริงๆแล้วจริงๆตามหลักการมันจริงๆแล้วต่อให้นวดให้ตายมันก็ไม่ได้หาย
อืม
มันจะไม่มันแค่ดีขึ้น
อืม
พอนวดเสร็จมันก็ดีขึ้นแล้วก็ มันก็เป็นมาใหม่เพราะว่าอะไรอันดับแรกเลยถ้ารู้ตัวเป็นรองช้ำปั๊บไปลดน้ำหนัก
อืม
เป็นเรื่องไม่ยาก
อืม
ลดน้ำหนัก
มันมีหลายสาเหตุเนาะรองช้ำอ่ะอ้วน
อืม คือใช่การเดินใช่อือฮึ
รองเท้า
น้ำหนักตัวการเดิน
อืม
นะคะ จังหวะเวลาเราลง
อืม
ถูกไหม มันก็จะทำให้เป็น
อืม
บางคนเนี่ยเดินไม่เข้าใจเขาเดินได้ยังไงเอาปลายเท้าลงตัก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 
อืม
เคยเห็นใช่ไหม
อืม อืม
นั่นแหละเป็นรองช้ำได้ง่าย
การใช้ชีวิตแต่ละคนนะเนาะ
มันไม่เหมือนกันอืม
แบบ
สำหรับการนวดกับน้องทีนะคะ ก็ยังไม่จบง่ายๆนะคะ เพราะว่าตอนที่ถ่ายทำเนี่ยใช้เวลาแบบหลายชั่วโมงมากนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงจำเป็นที่จะต้องตัดเป็นตอนสั้นๆ ให้เพื่อนๆค่อยๆมารับชมกันทีละตอนทีละตอนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เวลาโบลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆเข้ามารับชมกันได้อย่างต่อเนื่องนะคะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องทีนะคะที่มาสาธิตนะคะ เทคนิคและวิธีการนวดนะคะ ในแบบฉบับของน้องทีนะ ซึ่งอาจจะไม่เหมือนเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะทำเป็นกันบ้างแล้ว รู้เทคนิคกันบ้างแล้ว ก็สามารถมาแบ่งปันกันได้นะคะ ในคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครมีอะไรดีๆ ก็มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้กันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อน เจอกันในคลิปหน้า EP ที่ 2 นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ